อ่าสวัสดีครับท่านผู้สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้คุณพบกับเกม World Tank Blitz กับผม CommanderPanzer TH นะวันนี้ผมจะมารีวิวรถถัง เอ่อรถถัง เอ็ม สี่ เอ สาม อี สอง Jumbo นะครับ เป็น รถถังกลางอเมริกา tier หกนะครับ ใช่ ประสิทธิภาพมันคร่าวๆ นี่ครับผมได้ใช้ป้อมแรก ซึ่งผมป้อมแรกผมคิดว่ามันมีประสิทธิภาพอ่ะอ่า ความแตกต่างก็คือ ป้อมสองตัวนี้จะมีความต่างกันตรงที่ว่า ป้อมนี้จะหนาเพียงแค่เจ็ดสิบหกห้าสิบห้าสิบกับป้อมนี้หนา เอ่อ ประมาณนี้นะครับ เอ่อ อยู่ไหนวะ เอ่อ หนาร้อยห้าสองร้อยห้าสองร้อยห้าสองนะครับ ซึ่งผมจะใช้ประมาณนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้ชิ้นส่วนอันนี้ การเจาะก็เป็น เอ็ม สี่ ทุกอย่างร้อยสิบแปดนัดเจ็ดสิบหกส่วนปืนนี้ก็แค่บวก rate of fire แล้วก็การกระจายกระสุนเท่านั้นเอง ป้อมนี้ก็แค่ทำให้หันไวและหนักเบา ซึ่งก็ไม่ค่อยอธิบายเลยมากครับ อ่ะ เราไปอธิบายในแอปกันดีกว่า อ่า อันนี้มันเป็นรายละเอียดคร่าวๆของรถถังนี้ อ่ะ อ่ะ โอเค นี่คร่าวๆเนี่ย เชอร์แมนครับคันนี้ปืนเจาะถามว่าดีไหมก็ดีพอเจาะ เค วัน เอส เนี่ย จะถามว่า เค วัน เอส สามารถสวนได้ไหม ได้ครับ <coughs> นี่คือการใช้ป้อมแรกนะครับ ป้อมแรกความแข็งมันจะมากกว่าอยู่แล้วใช่ไหม เนี่ยปืนเจาะสองร้อยสิบเก้านี่แค่ เอ พี เจาะไม่เข้าเห็นไหม แต่ถ้าคุณเปลี่ยนป้อมนั้น ป้อมนี้จะช่วยลดน้ำหนักดีมาก แต่จะเพิ่มความห่วยในเกราะใช่ครับห่วยเนี่ย เฮ้ยร้อยเจ็ดเจ็ดเลยเหรอ โอ้แข็งนี่ว่า อ่า ดูความแตกต่างครับ อันนี้ Space Armor เยอะนะครับ เห็นไหมร้อยเจ็ดเจ็ด โอ้ บ้าเอ้ย แข็งทั้งป้อมเลยอ่ะ ใช่ มันแข็งมากเลยครับสำหรับจัมโบ้นะครับ มีความแข็งพอสมควร อ่ะ เดี๋ยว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 ไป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  โอเค งั้นเราจะมาดูรถถังพวกระดับนี้ด้วยนะครับ เออ ไม่ไม่เอาเป็นระดับห้าไอ้ไม่ไม่ อ่า อ่าแน่นอนครับว่าพวกตระกูลเชอร์แมนรุ่นเดียวกันไม่สามารถยิงจัมโบ้เข้าได้เลยนะครับ ความแข็ง ปืนต้องเจาะประมาณ ร้อยแปดสิบ ขึ้นไปนะครับ ประมาณคอมเวลนะครับนี่ คอมเวลนะครับ ต้องเป็นปืนระดับสุดท้ายครับ นี่ขนาดระดับสุดท้ายเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ขนาดมุมปกติเนี่ยเห็นไหม ทำมุมนิดนึงนี่แดงเลย โอ้โห แดงเถือกเลย ยิงไม่เข้าเลยเห็นไหมล่ะครับ แต่คอมเมตนี่ก็ไม่แน่เหมือนกัน คอมเมตนี่ก็ปืนเดียวกันนะครับ ความสามารถกันได้พอสมควรนะสำหรับคันนี้ใช่กันได้ดีมากเลยเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะครับอ่ะ เรา เราข้ามไปในเกมดีกว่า เพื่อเห็นความแตกต่างไปเออ โอเค ผมจะใช้ป้อมนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้รู้ว่าความแข็งของ เอ็ม สี่ เอ สาม อี สอง Jumbo เป็นยังไง โอ้หายแล้ว เสียงเกมดังครับแป๊บนึงครับ คันนี้ความหนาได้เดี๋ยวตรงความหนาป้อมปืนนะครับ แต่ว่า ก็อาจจะเสียไปเรื่อง rate of fire ซึ่งก็พูดง่ายๆคือการยิงซึ่งช้าลงครับ ส่วนรายละเอียดนั้นก็ประมาณนี้แหละครับ ส่วนการเล่นนั้นก็ไม่ต้องคิดมาก เล่นแบบทำมุมทำอะไรไปแล้วกันนะครับ แต่ขอบอกก่อนนะครับว่าแอปเกราะนี่มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยตรงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับจริงๆ ผมไม่ได้เช็คมาแล้ว จริงๆมันไม่ค่อยเป๊ะหรอกนะครับ ผมดูมาแล้ว เพราะบางทีในในแอปนี่หนา แต่จริงๆในจริง ๆ มันไม่แดงครับ อ่า นี่ผมได้สังเกตมาแล้ว ก็ต้องใช้อย่างระวังระวัง แต่มันก็บอกคร่าวๆได้ว่าตรงไหนยิงเข้าไม่เข้า ไปเลย คราวนี้ต้องเน้น hull down นะครับ hull down ก็เหมือนโชว์โชว์แต่จุดแข็งนะครับ ประมาณนั้น เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Panther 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 เฮ้ย ขวางทำไมวะ เยี่ยมสี่แปดห้า
กระสุนเจาะเกราะไม่ได้
โอ้ มามา เรียบร้อย
แบบนั้นเจ็บหนักแน่นอน
rate of fire ไม่ค่อยก็ประมาณนี้ครับ อืม
เรายิงเข้าเต็มเต็ม
ได้เรื่อง rate of fire ซึ่ง อ่าโดน
ยิงไม่เข้า
เรียบร้อย
เยี่ยมมาก
นี่ใช้แค่ เอ พี นะเนี่ย หืม
กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
นี่ผมแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย
กระสุนสะท้อนกลับ
ทีอย่างนี้สะท้อนบ้าเฮ้ย ไปเลยทุกคน คันนี้ก็หลักการเล่นเหมือน เอ็ม สี่ ครับ ไม่ค่อยจะต่างกันเท่าไหร่นะ ที่ต่างก็อาจจะเป็นแค่ความช้าของมันซึ่งมากกว่า ใช่ มันไม่ค่อยเร็วสักเท่าไหร่
รถถังข้าศึกเสียหายแล้ว
โอเค ก็คลิปนี้อาจจะได้แบบเงียบๆหน่อย อืม
ยิงได้เยี่ยมมาก ข้าศึกถูกยิง
โอเค ประมาณนี้แหละครับสำหรับ เอ็ม สี่ เอ สาม อี สอง คร่าวๆประมาณนี้แหละ ลุยมันเลย ไอ้ต้องเล่นบน ทำไมมึง อืม
เข้าเป้าแล้ว กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
ขอมึงเลย
รถถังข้าศึกเสียหายแล้ว
โอ้ยไม่เอา แย่งกูทำไม อยากได้คิว โธ่ โอเค ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวนะ ขอข้าม ขอข้ามตรงนี้ไปแป๊บหนึ่งนะครับ มัน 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 มันแหลกครับ อ่า แล้วก็มาครับ นี่คือสถิติที่ผมได้ โอเค เป็นการช่วยสมรรถนะซะส่วนใหญ่ก็ ประมาณนี้แหละครับ สำหรับจัมโบ้ อ่า เดี๋ยวผมจะ มีเป็นการเปลี่ยนป้อมเป็น ใช่ อ่า เดี๋ยวเปลี่ยนให้หมดเลย นี่ครับ ปืนนี่จริงๆก็ไม่ได้ต่างอะไรมาก ก็แค่ เพิ่ม rate of fire หรือการ การยิงแบบเวลาบรรจุประมาณนั้นนะครับผม ซื้อเหมือนเดิมเซตเดิม อ่า เดี๋ยวผมลืมบอกครับว่าอเมริกานั้นมันเป็นเนี่ยสายนี้มันมาจากถังกลาง เอ็ม สาม รีมา เอ็ม สี่ แล้วก็ เอ็ม สาม E เอ็ม สี่ เอ สาม อี สอง ซึ่งสามารถไปที่ยี่สิบและไปที่ยี่สิบเก้าได้ ซึ่งสายนี้เป็นสายที่ผมเล่นไปที่ยี่สิบเก้าครับ ซึ่งก็ไม่อยากผ่าน เอ็ม หก ครับ เพราะว่าผมรู้สภาพรถถังดี อ่ะ เดี๋ยวผมไปเล่นกันเลยดีกว่า ผมรู้สภาพเลยเวลาเล่น เอ็ม หก ครับ ไม่รู้ครับ ผมไม่ค่อยชินกับ เอ็ม หก เพราะว่า ไงไม่รู้อะ ไม่ถนัด เอ็ม หก อะ เออ เห็นคือแบบแทบ เอ็ม หก แทบจะฆ่าไม่ได้เลย แทบจะยิง แทบจะคือไป พูดง่ายๆมันไม่ค่อยมีประโยชน์อะ เอ็ม หก ตัวถังยาวมากนะ เล่นจัมโบ้มีประโยชน์กว่ามากเลยนะครับ แต่แค่ เอ็ม หก เกาะปืนอาจจะดีกว่าเท่านั้นเอง อันนี้แต่คนเล่นนะครับ จะเล่นผ่าน เออที่อย่างเฮฟวี่แล้วไป เอ็ม หก ก็ได้นะครับ ผมไม่ ผมไม่เกี่ยงครับ แต่ผมชอบเล่นสไตล์ถังกลางมากกว่าครับ ซึ่งถังกลางแบบเกาะหนักนี้ด้วย
ถึงเวลาลุยกันแล้ว
คุณสังเกตไหมครับ rate of fire ไหมครับ เห็น rate of fire ใช่ไหมครับ มันเพิ่มขึ้น เป็นไงล่ะ rate of fire รัวขึ้นแล้วล่ะ อ่าไอเดีย รู้สึกจะเป็นปัญหาที่เน็ตผมนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย ขี้และขี้นะเน็ต เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  อ่า รู้สึกปิงรอบนี้จะเน่าๆนะครับ รอบนี้ปิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เควีไว้บาย
นัดนั้นเด้งออก
มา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  เนี่ย
ยิงเข้าจัง
ต้องบุกแล้วล่ะ ทำไมนายเอฟเคอ่ะ
กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
ป่าเอ้ย อืม
เราตอกฝาลงมันแน่ เราขยับไม่ได้ โดนแบบนั้นเจ็บหนักแน่นอน ติด ยานเกราะข้าศึกถูกทำลาย เรายิงเข้าเต็มเต็ม ข้าศึกถูกยิง ยิงเข้าจังจัง โดนเข้าแล้ว
โอเค นี่คุณก็เห็นได้เห็นความเออดีของป้อมป้อมเบาแล้วครับ เห็นไหมป้อมเบาดีเนี่ยหันไวยิงไวครับ ประมาณนั้นแหละครับ นี่แหละข้อดีของจัมโบ้ เป็นไงล่ะครับ จริงๆอันนี้เล่นง่ายมาก ไม่ต้องทำอะไรมากมาย ก็ถ้าไม่เจอระดับเจ็ดก็วิ่งชิวๆไปธรรมดาเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับแบบคันนี้แบบคุยง่ายแบบสามารถโชว์เดี่ยวได้ แต่ในทางที่ก็เล่นเป็นกลุ่มจะดีกว่าเนี่ยผมก็ได้เกณฑ์ เอ็ม สี่ มาเกณฑ์เล่น เอาเป็นว่าขาย เอ็ม สี่ ทิ้งดีกว่า <laughs> ขายทิ้งในคลิปเลยดื้อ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 โอเค ช่างมัน ขายนี้ผมซื้อมาเล่นตั้งนานแล้ว เนี่ย มันมันมีเงาอะไรบางอย่างนะช่างมันเถอะโอเคก็จบแล้วการรีวิวคันนี้ครับ ก็อาจจะสั้นไปนิดนึงครับก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ เล่นไม่ยากเลยครับสำหรับ เอ็ม สี่ เอ สาม อี สอง Jumbo นะครับคือตอนแรกอาจจะอาจจะลำบากหน่อยครับ เนื่องจากว่า เครื่องยนต์นั้นมันเป็นระดับสี่ระดับห้าซึ่งมันโคตรช้าครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นระดับเจ็ดได้ก็ถือว่าเออ แบบมันก็เร็วพอสมควรนะเครื่องยนต์ฟอร์ดเนี่ยเออเนี่ยฟอร์ดเนี่ย ถือว่าใช้ได้เลยนะ เนี่ยใช่เครื่องยนต์ฟอร์ดนี่เพิ่มความแรงนี่โอเคเลย ประมาณนี้แหละครับสำหรับรถถังจัมโบ้นะครับก็ อ่าจบแล้วครับใครชอบก็กดไลค์ใครอยากติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมนะครับส่วนรถถังคันไหนจะเอามารีวิวต่อไปนั้นก็ เขียนมาได้นะครับ ไม่ว่านะครับ เขียนมาเลยนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าอยากได้อยากให้รีวิวคนไหนครับ แชร์คลิปได้ก็จะดีมากเลยครับ ผมอยากได้กำลังใจด้วยการกดแค่ subscribe ข้างล่างเองนะครับ subscribe ครับ subscribe ซะหน่อย กดไปเลยครับ แล้วคุณจะไม่พลาดเกมใหม่ๆ เออกับการรีวิวของผมด้วย ถึงแม้ว่าจะยังดูเดิมๆอยู่นะสำหรับโทรศัพท์อันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงนี้ครับ ไปละ วาร์ปละ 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 วาร์ปละ